สวัสดีครับปากช่องแลนด์นะครับ วันนี้เรา มีที่ดินมานำเสนออีกหนึ่งแปลงนะครับ เป็นที่ดินอยู่ในทำเลที่ดี อยู่โซนตำบลวังกะทะอำเภอปากช่องนครราชสีมานะครับ ตัวที่ดินอยู่ไม่ไกลจากคิงตันเขาใหญ่นะครับ ตัวที่ดินเองเนี่ยเขาอยู่บนเนินลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถ take view 360 องศานะครับ เห็นวิว วัดป่าภูไหหลงนะครับ แล้วก็โดยรอบเนี่ยเขาก็เป็นกลุ่มของเขาลูกเล็กๆนะครับโซนนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งซึ่งเราจะเห็นภาพของทะเลภูเขาโดยรอบนะครับ ที่ดินตั้งอยู่บนเนินนะครับ ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ไม่ว่าเราจะมองเรื่องของโครงการต่างๆนะครับรีสอร์ทคอนโดมิเนียม บ้านพักตากอากาศ หมู่บ้านจัดสรรนะครับ แปลงนี้ตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการเลยครับ ที่ดินมีถนนสาธารณะวิ่งผ่านหน้าแปลงนะครับ ตัวไฟฟ้า 3 เฟสถึงแปลงแล้วนะครับ ก็พัฒนาไม่เยอะครับแปลงนี้ การเดินทางเข้าออกนะครับ เราสามารถใช้เส้นทางถนนธนรัตน์นะครับ ตัดเข้า 3052 วิ่งมาถึงแปลงก็อยู่ประมาณสัก 15-16 กิโลนะครับ ซึ่งก็เดินทางเข้าออกสะดวกนะครับ วิวโดยรอบนะครับก็จะเห็นวิวเขาใหญ่ไกลๆนะครับ ผังของตัวที่ดินนะครับเป็นรูป สี่เหลี่ยมนะครับ ประกอบไปด้วย 3 โฉนดนะครับ โฉนด 2 แปลงแรกเนี่ยเนื้อที่ประมาณ 10 ไร่นิดๆอีกแปลงหนึ่งเนื้อที่ ประมาณ 14 ไร่นะครับ รวมกันก็อยู่ประมาณสัก35 ไร่ นิดๆนะครับ เจ้าของเปิดเสนอขายในราคาไร่ละ 2.5 ล้านบาทนะครับ เรื่องราคาลงพื้นที่นะครับ ดูทำเลดูที่ตั้งนะครับ ดูวิวโดยรอบถ้าชอบก็ยังต่อรองราคากันได้อยู่นะครับ แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากๆอยู่ในทำเลที่ค่อนข้างดี ซึ่งเป็นทำเล อีกทำเลหนึ่งซึ่งกำลังจะเติบโตนะครับ มีกลุ่มพัฒนาเข้ามาจับจองค่อนข้างเยอะนะครับ แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งซึ่งน่าสนใจนะครับ ถ้าลงพื้นที่ชม วิวโดยรอบจะบอกได้เลยว่าเป็นอีกแปลงหนึ่งซึ่งอาจจะหาไม่ได้ง่ายๆในโซนนี้นะครับ EP นี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้ค่อยเจอกัน EP หน้า นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ